ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกฮะ
พี่ พี่
เคเคฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวภาคนี้เรามาทำ Spawn Monster กันต่อนะครับหลังจากครั้งก่อนนั้นนะครับเราหาใยแมงมุมไม่ค่อยเจอนะครับแต่จริงๆแล้วใยแมงมุมมีเยอะมากนะออยเดิน จะตามมาก็ได้นะ Spawn Monster แมงมุมอยู่ใกล้ๆนี้เองนะตอนแรกก็ลืมคือตอนนั้นรู้แล้วแหละว่ามี
ไหน
Spawn Monster แมงมุมแต่ทำไมถึงไม่นึกถึงก็ไม่รู้ลืม นะ Spawn Monster แมงมุมอยู่ใกล้มากใกล้จริงๆใกล้จริงๆขอบอกบอกตรงเลย เออก็ไม่ใกล้จากตรงนี้เท่าไหร่นะไม่ถึงใกล้จากโรงเรียนนะครับ
ไกลจังไม่ไปละกลับบ้าน
โอเค นี่นะครับจากโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะฮะโรงเรียนอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเออ โรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมถ้าตัวนี้ก็เป็นทองใช่ไหมฮะถ้าเราเลี้ยวซ้ายตัวนี้ก็เป็นเชือกนั่นเองนะฮะอ่าเลี้ยวเข้ามาใน dungeon นี้ฮะโอเคครับมีเครื่องหมายอยู่นะครับอ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้มี spawn monster แมงมุมอยู่ นะครับมีนี่มี spawn monster แมงมุมอย่างนี้อยู่นะครับแล้วก็แคคตัสนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็มี string เยอะไปหมดนะครับถามว่านี้ spawn เอ่อทำยังไงนะครับฟาร์มก็ทำแบบง่ายๆนะครับมันไม่มีแมงมุมเกิดเลยหรือว่าเซิร์ฟมัน lag ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าเซิร์ฟ อันเนี้ย ตั้งแต่เล่นมายังไม่เคยปิดเลยนะครับก็อาจจะมีกระตุกบ้างเล็กน้อย แต่รู้ว่าทำไม monster มันไม่เกิด อยากรู้ จุง
อยากรู้ใช่ไหมฮะปักปักทอนให้เอานี่ไง
ใช่ ไม่ต้อง
เต็มหน้าเลย
นี่ไงพอแมงมุมเกิดมาปุ๊บใช่ไหมฮะเกิดปุ๊บเกิดปุ๊บเออเออมันก็จะโดนแคคตัสพอโดนแคคตัสปุ๊บนะครับมันก็ตายมันก็ได้ อันนี้นั่นเองนะครับซึ่งหลักการง่ายๆมากนะครับเปิดไฟนิดนึงนะครับ monster จะไม่เกิดก็เนี่ยแค่เอาน้ำไว้มุมนู้นกับมุมนี้นะครับแล้วก็มี hopper ข้างๆแล้วก็มีแคคตัสตรงนี้นะครับจบนะครับหลักการนี้ไม่รู้ว่า มันจะไปตรงกับของใครหรือเปล่าก็ช่างแมวมันนะครับแต่นี้คือก็ไม่ได้ไปดูใครมาแล้วกันนะโอเค อ่ะปิดไฟต่อให้แมงมุมเกิดต่อ นะครับซึ่งตอนนี้เราก็มี string โอเคเก็บ มาสักระดับหนึ่ง นะฮะ
ไหนไฟเปิดไฟหน่อย
เนี่ยเปิดไฟ
อ๋อ จอ
ซึ่งไฟข้างบนนี้ก็ง่ายๆนี่แหละ redstone เฉยๆไม่มีอะไรหรอก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อ้าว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 
ออกไป ช่วยด้วย
อ่ะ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  อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทอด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 เออ โอเค แล้วนี้คือเราก็แก้ไขปัญหาได้แล้วนะฮะคือหาเชือกไม่เจอหา string ไม่เจอนะครับโอเคออกมาเช้าพอดี
หาอินแทน อีกแล้วไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วโทษโทษ
ทุย หืมทำอย่างไรแบบไหนได้เกรด
อี
<laughs> เอามีมีมีความหลังอยู่ไม่พูดถึงมัน
อี
<laughs> มีความหลังอยู่โอเค เอิ่ม อ่ะนะครับ สังเกตก็คือในทุกๆชั้นนะครับ เราก็ได้วางน้ำเอาไว้นะครับ แล้วก็วางเอ่อ dispenser เอาไว้นั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปนั้นก็คือเราต้องทำให้น้ำเปิดแล้วก็ปิด แล้วก็เปิด แล้วก็ปิดนะครับ โดยใช้ redstone อย่างนี้สั้นๆง่ายๆนะครับ ถ้าสมมุติเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูก็ได้ ยกตัวอย่างสักครู่นะอ่าชึบ ตึบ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  บรึด นี่ เชือกเยอะแล้วรู้สึกมีความสุขมาก เอ่ม dispenser ไม่ใช่ดิ อ่ะ เดี๋ยวยกตัวอย่าง dispenser นี้นิดนึงนะครับ ฟึบ อ่ะ ถังน้ำอยู่ไหน เอาถังน้ำมา โอเค
เอาบอลทางน้
เมื่อเราโยกสวิตช์ตรงนี้นะครับ ไฟตรงนี้มันก็จะเริ่มทำงาน ถ้าสมมุติเราเปรียบเป็น monster นะครับ อ่ะ เราทุบตรงนี้ เปรียบซะว่าเป็น monster นะครับ เราทุบตรงนี้ เราวางตรงนี้ แล้วเราก็เอาน้ำวางตรงนี้นะครับ monster เนี่ยจะสามารถอยู่ได้ สามสิบ วินาทีเท่านั้น อ่ะ สมมุติพอมาตรงนี้ปุ๊บนะครับ เราเป็น monster ก็คิดซะว่าแบบ เออ ค่อยๆไหลไปตามน้ำนะฮะ ระยะเวลาก็น่าจะนานพอนะครับ ที่ว่าน้ำตรงนี้มันจะดับนะครับ แล้ว รอ monster ใหม่เกิดอีกชุดหนึ่งนั่นเอง เนี่ยระยะห่างมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็อย่างที่กฎ ของ Minecraft นะฮะ ที่ว่า monster เนี่ยมันจะหายไปจากโลกเนี่ย ก็คือ สามสิบ วินาทีนะครับ ก็คือถ้าสมมุติ monster ตัวไหนเนี่ยที่มันอยู่ห่างจากผู้เล่นเกิน สามสิบสอง บล็อก ใช่หรือเปล่า ห่างเกิน สามสิบสอง บล็อก หรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้ อย่าพูดเลยเดี๋ยวลืมนะครับ อยู่ห่างปุ๊บเกิน สามสิบ วินาทีเนี่ย monster มันจะสุ่มหายนะครับ อันนี้มันก็อยู่ภายใน สามสิบ วินาที เพราะฉะนั้นน่าจะพอได้อยู่นะครับ กับ redstone หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม redstone repeater ทั้งหมด สิบสาม อันนะครับ โดยประมาณ โอเค เอาออกเราชึบ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องใช้ redstone เป็นจำนวนมากนะครับ ที่เราจะต้องไต่ ขึ้นไปนะครับ
ำ redstone ด้วยเหรอครับ
ใช่ เราต้อง
อ๋อ
เราจะต้องไต่มันขึ้นไป เดี๋ยว อุ๊บ เดี๋ยวฝาก อ่ะ ตรงนี้แป๊บนึง อ่ะ ตัวเนี้ยก็คือเราต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เห็น เข้า แล้วก็เห็น เอ่อ dispenser ใช่ไหม เราจะต้องนั่นทุกตัวเลย อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวไม่ถึงแล้วล่ะ ออยตัวเตี้ย นั่นไง
ครับ
ชิบชิบนะครับเราก็ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะพอมาถึงตรงนี้รู้สึกว่าจะเกิด ยังยังยังไม่ถึงรอบแป๊บนึงอ่าต่อ redstone ก่อน เดี๋ยวเอา redstone block ขึ้นมาเลยแล้วกันเพราะว่า แน่นอนต้องใช้ redstone เยอะมากนะครับ คือจะทำแบบสิ้นคิดนะฮะ
ขาดเหลืออะไรบอกก็ได้ครับเดี๋ยวเอาขึ้นไปส่ง
อือฮึ ขาด ขาดอะไร ไม่รู้ น้ำมันขาดแคลนคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟ
ครับครับ
เฮ้ย redstone repeater เดี๋ยวอยู่ข้างล่างเอาแป๊บ อยู่กล่องไหนเอ่ยจะไม่ได้ทำมาแล้วอ่าแวบ แวบ redstone repeater น่าใช้เยอะอยู่โอเค ต้องใช้นั้นเยอะด้วย เดี๋ยวต่อชั้นหนึ่งให้แล้วเดี๋ยวชั้นต่อไปออยก็เดี๋ยวต่อให้ หน่อย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวชั้นแรกๆมัน เมื่อลานจอดรถอะเหมือนชั้นแรกๆเออมันจะชันหน่อยอะไรประมาณเนี้ยอ่า เกี่ยวอะไรกันด้วยไหมชึบ ชึบ ชึบ
ฮะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง คือจะต่อไปให้ อืม
เองขึ้นไม่ได้ดิใช่ไหม ต่อ hopper ข้างๆได้ปะ
ต่อมาดิ เออเออ
ได้เดินได้
โอเคขึ้นมาอย่างงี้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  โอเคแล้วในตัวออยมีท็อตไหม
ฮอตมีอยู่
เยอะไหม
สิบสามอัน
โอเคไม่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  ไม่ให้ออยปักสมมติออยมาตรงนี้ดิตรงนี้ใช่ป่ะมันจะมีเอ่อดอกเอ่อ dispenser ใช่ป่ะ
ใช่
เออก็เอา redstone ปักไว้เหนือยอดข้างบนนี้หน่อยอะไรประมาณเนี้ยอ่าโอเค
ไอ้ต้นทอดหรือว่าอะไร
redstone torch
อ่าเหรอว่าทอดธรรมดา
เออพูดผิดท็อตเฉยๆท็อตเฉยๆอ่าแล้วออยก็ไต่มาเรื่อยๆอย่างนี้โอเค
ทอดเฉยๆอ่ะปัก
คือให้วางบล็อกเฉยๆอ่ะเออแล้วก็ไต่มาเรื่อยๆอย่างนี้ อย่างนี้ไปเรื่อย
ปั๊มเฉยๆเลยเหรอ
ๆวางบล็อกเฉยๆพอวางวางเดี๋ยววางชั้นแรกให้ดูพอวางอย่างนี้ปุ๊บเจอ ฮอปเออนั่นแหละ dispenser <laughs> แล้วก็วางต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอออย่างนี้เดี๋ยวทำชั้นแรกให้ดูแล้วชั้นต่อไปออยทำจะไปเตรียมของ
<laughs> แยกนาน
เอาชั้นนี้ไปเรื่อยๆเออวนเรื่อยๆเรื่อยๆอ่าออยคงรู้หน้าที่นะข้างหน้าเจอ dispenser เอออ่าเออ เอาไป โอเคชั้นนี้เสร็จก็มาอย่างนี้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  ก็อย่าลืมปักแล้วกันอ่าพอมาตรงนี้อ่าเจอละฮัลโหลเบิบเฮ้ยเออ อ่าพอมาชั้นนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะอันต่อไปมันนั่นแล้วใช่ป่ะอ่าแล้วก็ขึ้นมาชั้นสองเลย ชึบ ชึบ
เข้าใจแล้ว
แล้วก็ให้มันเหมือนชั้นแรกอะไรประมาณเนี้ย ก็
ฮะเกินแล้วนี่
เกินแล้วเหรอ
เกินไปตัวหนึ่งแล้วนี่ไงฉันไป นี่นี่เดวิเซอร์เนี่ย เนี่ย
เออเออลืมไปว่ามันสูงแค่นี้ เริ่มเมาแล้วเริ่มเมาอ่าอีกชั้นหนึ่งนะฮึบอืม
เข้าใจเข้าใจละ เดี๋ยวทำให้
ตรงหรือเปล่าอ่ะงั้นทำให้ด้วยแล้วกัน อ่ะเอาไปเอาไปเอาไปเอาทอดไปเอานี่ไปไม่เข้าตัวเราหมดเลยนี่หว่า เอาไป หมดยัง โอเคมีในตัวมี redstone ไหมไม่มีใช่ไหม ฮัลโหล
มีมีมีมาเอาดิมา
เอ้ยโยนมาให้หน่อยเอ้ยโยนมาให้หน่อย โยนมาให้หน่อย ใครชื่อ เออโอเค ฮึบ ฮึบแหม skill ขั้นเทพในการอื้อหือหย่อนตัวอื้อหือเกือบกระแทกพื้นแล้วไหมล่ะ โอเคในจุดตรงนี้นะครับเราก็ทำอย่างนี้ไปก่อนนะครับเราล็อกไฟไว้ก่อนเพื่อจะได้รู้ว่ากระแสไฟเนี่ยมันมันต้องแรงขนาดไหนนะครับโอเคพอมาตรงนี้ไต่ขึ้นไปตาม ตามเนื้อผ้าฮะไม่มีอะไร เฮ้ย โอเคพอมาตรงนี้โอเคโอเคพอมาตรงนี้นะครับเราก็ ตรงนี้ไม่เกี่ยวทุบออกไป มาตรงนี้ พอมาตรงนี้เสร็จปุ๊บ ก็ทุบท็อตออกนะครับแล้วก็โยงขึ้นมาหนึ่งระดับหน่อย แล้วก็มาเรื่อยๆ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 อ่าตรงนี้ไฟหมดนะครับอ่าไฟหมดแล้วก็ทำไงฮะแล้วก็ต่อไป แค่นั้นแหละนะครับไม่มีอะไรมาก ตรงที่เราปัก redstone torch เอาเอ้ยปักท็อตเอาไว้เพื่ออะไรเพื่อจะได้รู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันมี dispenser นะครับแล้วพอเราวางทีอะไรประมาณเนี้ย น้ำข้างในคือตอนนี้ข้างในมันมีน้ำอยู่ใช่ป่ะแล้วเกิดเรา ต่อ redstone เข้าไปเนี่ยน้ำข้างในมันก็จะดับ นะครับ ชึบ
ครีครี
เอ่ม อืม โอเคไฟ redstone หมดตรงนี้นะครับอ่ะเราก็จัดไปชึบ
เกรอครับ พอชไม่พอ
ฮะ พอไม่พอด้านล่างเลยฮะ หาในกล่องเอาอะ เดินย้อน
โอ้ตกทีต้องเดินอ้อมอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
อ่าครบสามรอบเผาเลย
หา
วนรอบไง
ดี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  วัดอะไรเนี่ย
วัดวัดสายตาประกอบแว่น
เอ้ย
ครีครี
เอิมเออติดหัวเดินกลับไม่ได้อะ
อ้าวตรงไหนอะ
เดินย้อนกลับมาชั้นหนึ่งอะเดี๋ยวออยก็เห็นอะ ต่อบล็อกข้างนอกให้หน่อยดิ
ไม่เดิน
ต่อบล็อกข้างนอกให้หน่อยสิ
ตรงไหนวะ
เดินย้อนกลับมาเดี๋ยวออยก็เห็นเองอะ เดินย้อนกลับมาเดินย้อนกลับมา หลังคามันเตี้ยเออต่อบล็อกไอ้ตรงนี้ข้างหน่อยข้างๆให้หน่อย เออฮะ ชั้นนี้ด้วย อ่าฮะชั้นนี้ด้วย โอเค ไปเอาท็อตมาเยอะๆเลยนะเร็วๆมืดละ
มืดแล้วเหรอรีบทำ
ไม่ใช่รีบไปเอาท็อตก่อนดิมาปักไฟอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยว creeper เกิดไม่กลัวเลยหรอกกลัว
ไม่
monster เกิดเนี่ยแหละ
ไม่ต้องกลัวแค่ creeper เอง ตกอะดิอุ้ยเกือบตายแมว
แหละ หลงทางปกติก็ไม่เป็นยังไงฮะ
ปักตรงไหนอะท็อตอะ
ไม่ไม่ก็เอาท็อตไปทำข้างบนต่อไงแบบปักไอ้ตรงที่มันเป็น
ให้ปักตรงไหน
ปักตรงที่มันเป็น dispenser อะ
ก็คือปักปกติเหมือนเดิมไปใช่ไหม่
ใช
ชักเริ่มจะกลัวตกจังเลย เลยไม่พร้อมอย่างแรง
อืม เออแล้วก็อย่าเดินใต้มัน spawn monster นะเพราะตอนเนี้ยข้างในน้ำมันถูกเก็บไปแล้วทำให้ monster อาจจะเกิดได้อยู่
ยังไงนะ
อย่าไปเดินใต้วงจรด้านล่างอะไรประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
เพราะว่าตอนเนี้ยไฟมันด้านด้านในมันไม่มีน้ำแล้วไง monster มันก็กำลังเกิดอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อโอเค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 
จะบอกว่าอันตรายโคตร
ตั้งใต้วงจรเหรอ
ๆอืมไอ้ตรงที่ไฟเลสไอ้ที่วงจร redstone ยุ่งเหยิงอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อย่าไปอยู่แถวนั้น จะหมดยังเนี่ยอีกกี่ชั้นเนี่ย <laughs> ทำไมเราต้องต่อวง
ก็เช็คด้วยนะถ้าเห็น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 หินตรงไหนหายไปก็อุดให้ด้วยนะ
โอเคไม่มีไม่มีหินไม่มีหินนะดิ
ไม่รู้เจาะถูกหรือเปล่าเมื่อกี้ <laughs> เจาะทะลุไปนี่งานเข้าเลยเนี่ย
คืออันนี้ บางคนถามว่าทำไมถึงไม่ล้อม บางคนนะมันต้องมีถามไปแล้วทำไมถึงไม่ทำ redstone อย่างงู้ทำไมถึงไม่ทำ redstone อย่างนี้อย่างนี้มันประหยัดกว่าก็อยากจะบอกสั้นๆง่ายๆคือง่ายๆไม่ใช่ผมนะครับ ชอบทำอะไรแบบยากๆโอเค
นอง่ายๆไม่ใช่ผมนอ
เออ
คำคมใหม่ครับบาดใจผมชอบ มีห้าแต้มผมให้สิบแต้มครับจังหวะนี้โอ้โห
หรือบอกคนปกติโลกไปโลกไม่จำใช่ไหม
ใช่ใช่ อุ้ยตกตกตก
เก็บของด้วย
ง่ายง่ายไม่ยากยากทำประมาณนั้นใช่ไหมคุณเกอร์
ใช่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  ง่ายๆทำไม่เป็นทำให้มันแต่ยาก
อะไรคือง่ายๆเหรอรู้จักแต่ยากๆว่างั้นเถอะ
ๆใช่
แบบไม่เลิศ
Redstone หมดด้วย จี จี เลย
จะไหวไหมเนี่ยเอาได้ต้นเพิ่มไหม ตรงใต้เต็มเลยนี่ พอไหม
หยิบมาให้เยอะ
หรือจะหยิบจากบ้านไปด้วย
เดี๋ยวเราต้องกลับบ้านไป <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไปบ้านอยู่ด้วยแหละเพราะว่าเออ redstone repeater หมดแล้ว กลับบ้านไปเอาแป๊บหนึ่งไหนลองดูดิ monster เกิดไหมบ้างไหมไหนลองดูหน่อยสิ เฮ้ยได้ยินเสียง
จะวาร์ปกัน ฮะเกิดอะไรขึ้น
monster เกิดบ้างไหมเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวทำวงจรตรงนี้ให้เสร็จก่อนแล้วกันมันเหลืออีกกี่ชั้นอ่ะอ๋อทำ redstone repeater หน่อยดิ
ทำไม่เป็นนะดิประเด็นลืมแล้ว ไปเก็บของก่อนเดี๋ยวของหาย
ของอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่บอก
อ้าว เดี๋ยวขายเจอละ แหมอือหืออือหือโอ้โห
คืออะไร
มีไข่ไก่ด้วย
ฮะนี่อ่ะ
มี
เก็บไว้กินเก็บไว้กินไม่มีอะไรหรอก
มีสองฟอง
เอออยากกินไข่เจียวก็ค่อยทอดกินอะไรประมาณนั้น แล้วก็อยากกินไข่เจียวครับ คุณเกอร์ผลักรถไหมหน่อยดิ รถรถไฟสองขบวนอ่ะ
เดี๋ยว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 มันคาดว่าผลักไปแล้วมันจะไม่ถึงอ่ะเดี๋ยวไปส่งให้ก็ได้ มันจะถึงหรือเปล่าไม่รู้ไง อ่ะเดี๋ยวเอารถไปส่งให้
อ๋อ รถไปส่งให้เนี่ยคือยังไง
เดี๋ยวก็รู้เนี่ย
ผมวิ่งไปครึ่งทางแล้วนะ
ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง <laughs> วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
เอาวิ่งกลับเว้ย
กำลังเอารถไปส่งให้รอแป๊บนึง ตอนนี้ตอนนี้กำลังกด ดับเบิลยู อยู่นะครับท่านผู้ชม ดันรถไป
What Skeleton ไหน skeleton หาแบบ
อืม บึน บึนบึน บึน
รถไฟเอารถไฟ
บึน เดี๋ยวออยนั่งไปก่อนเลยเราต้องไปทำ Redstone Repeater เพิ่ม
นั่งไปก่อนเลยนี่จังหวัดอะไรครับ
ฮะ
ก่อนเลยจังหวัดอะไรครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพใกล้ๆเลยเหรอเนี่ยโอ้โห
<laughs> ก่อนเลยก่อนเลยถึงอะไรถึงที่หมาย
ที่มาโอ้โห
<laughs> อุ้ย
น้ำตาจีไหลจังหวะนี้ไปด้วย
อ้าวจริงปะล่ะก่อนถึงเลยถึงอะไรถึงอะไรถึงที่หมายเออ
บาย โอเคโอเค
งั้นมันก็ไม่เลยหรอกใช่ปะล่ะ
ใช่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 
เออ
ยอมยอมยอมจังหวะนี้ยอมเลย
เออแล้วของออยก็อยู่ในตัวเราหมดเลยเออ
เออลืมเอามาคืนด้วยเออ
<laughs> เราเล่นอยู่ในกล่องบางส่วนแหละแต่ว่ามันมีแคคตัสมีอะไรก็ไม่รู้
เออเกอร์ครับ นั่งรถไฟคราวหน้าแล้วเอา
ฮะ
skeleton ยิงตูดนะฮะ
โอเค
ไม่สิยิงหน้าดีกว่ามันอยู่บนรางรถไฟ
อ้าว
โอเค
<laughs> จี จี อะสิ
อย่าไปกลัวครับ
จีจีเลย
ถือดาบสู้เลย
โอเค ตึ๊บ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 
เซเวอร์จะไหวไหมเนี่ย
ไหวแล้วมั้ง
เห็นสภาพน่าสงสารอยู่ใช้ได้เลย
อืม ต้องใช้ redstone อีกเยอะมั้งเนี่ย อืม อีกกี่ชั้นเนี่ย
ฉันรักเธอ
เดะ
แล้วเดี๋ยวไปตักอีกแป๊บนึงเดี๋ยวเอาหินวางก็ได้ รู้สึกในรังจะเหลืออยู่ประมาณสองสามชุดมั้งหิน เกิน ฮอตเดี๋ยวคุณเกอร์มาปักนะ
โอเค
ผมจำได้แหละตรงไหนมั่ง
ทอดหมดแล้วเหรอ
ก็ไม่มีแล้วอ๋อไม่อยู่โอเคไม่เป็นไรปักได้
<laughs> ในคลังเหลือสามสิบอันก็โอเคโอเคกำลังนั่งรถกลับรอแป๊บหนึ่ง
นั่งรถกลับเหรอ
ใช่รถไฟ
อ๋อโอเคโอเค
ทำไมจะเล่นอะไร
แม่จะเล่นมุก
จะเล่นอะไรล่ะ
รถกลับไง
อืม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 
เออโดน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 
ตอนนี้บ้านตอนนี้บ้านไม่รู้มันเป็นบ้านหรือมันเป็นบ้านในถ้ำหรืออะไรก็ไม่รู้มันแปลกๆอ่ะตอนนี้
เมาแล้วอ่ะ มันคือเดอะเฮาส์ครับ
The House
คล้ายๆฟาร์มเฮาส์ครับอร่อยดี
ไม่ใช่ The House นะมันเกมผีบ้านบ้านไม่เกมแฟตไม่ใช่เหรอ
ใช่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  เกมผีแล้วก็คล้ายๆฟาร์มเฮาส์ฮะขนมปังอร่อยดี
เว้ยสเกล
ก็ผมบอกแล้วลองเจอหน้ามันมันจะยิงปักหน้าเอา
ไปสิ โอ้
โดนยิงไหมครับ
ย โอ้ย
รอดไหม
โอ้ย โอ้ย
ไม่น่ารอดแฮะจังหวะนี้
โอ้ย โอ้ยรถไฟแม่งก็ค่อยๆขับไปโอ้ย
รอดเหรอครับคุณเกิร์ล
เออ เออ
อ่าอันนี้ขำหรือร้องไห้ครับ
เออ เออถึงแล้ว
เกิร์ลว่าบรรยายความรู้สึกไม่ถูกครับจังหวะนี้ร้องไห้หรือขำดี
เออ น้ำตาไหลกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวพอเสร็จออยไปดูในคลิปนะ
ได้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 
อย่างจีจีเลยอ่ะ จะหนีก็หนีไม่ได้ จะสู้ก็สู้ไม่ได้เอ้ย รันทดเหลือเกิน โอ้ย
ยิ่งกว่าเดอะเฮาส์ใช่ไหมฮะ
น้ำน้ำตาไหลเลย
กว่าเดอะเฮาส์ใช่ไหมฮะจังหวะนั้น
เออ โอเค ต่อ
ไม่ไม่โอเค
ไม่โอเคก็ไม่โอเค
ไม่โอเคเพราะเราปักไปตกอีกแล้ว
เก็บของด้วย
ประเด็นคือคุณเกอร์ครับเดินขึ้นไป มองหา redstone ด้วยนะ
อ่าฮะ
เมื่อกี้ผมรอไปสองสามอัน
อ่าฮะ
โอ้ย ไปไปไปขุดบ่อน้ำได้ไหมอ่ะเอาน้ำไว้ข้างล่างก่อนได้ไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยอุด
ได้ก็ได้
เออ รู้สึกงานอันตรายไม่มีสลิงให้ด้วยเสียใจ
แป๊บหนึ่งนะ
ไม่
โอ้เวรกรรมแล้วเราจะออกยังไงอะ
ออกยังไง
เออไม่เป็นไรหรอก
ออกอะไร
เดี๋ยวก็รู้แหละ
ออกของอะไร
ช่างมันเถอะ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 
เอ้ย ไม่ไม่ตอนนี้คุณเกอร์อยู่ไหนล่ะ
กำลัง
อยู่ข้างนอกหรืออยู่ข้างใน
กำลังไต่ราวขอบขอบ redstone ขึ้นไปอยู่เนี่ย
แป๊บนึงนะเมื่อกี้คุณเกอร์เคลียร์ skeleton ยัง
เคลียร์แล้วตายแล้ว
โอเค
แล้วออยทุบ redstone ออกสวยแล้วไง ใช่ป่ะ
ใช่
งานนี้ redstone ก็มีปัญหาดิ
ก็ ก็ต้องรอดิ โถถังกระมัง มือซ้าย นิ้วชี้สันตัดทิ้งแป๊บนึง
อ่าได้ได้ตัดเลยตัดเลย
ได้ได้ตัดเลยตัดเลยชัวร์
ออยต้องเป็นเป็นคนเสี่ยงเข้าไปดูข้างในดีว่าข้างในน้ำติดหมดหรือเปล่าตอนนี้เราก็ไปทำให้มันติดบางส่วนแล้วล่ะ โอ้ย ไอทางนี่มันแบบ
เดี๋ยวไปเคลียร์ให้แป๊บนึงขอวิ่งหารางก่อน รถไฟไม่มี
ไอตรงทางขึ้นนี่เนาะลำบากเหลือเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปทำน้ำ infinity แป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวผมขอเคลียร์น้ำข้างล่างก่อนแป๊บนึง
แล้วนี่ออยจะวางและอะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
ทำไมวางอะไรของออยเนี่ย
ตรงไหนอะ
ตรง ข้างบนแล้วกันผลงานที่ให้ออยวางอ่ะ
ทำไมอะ
ออยวาง
ผิดเหรอ
เออ
ผิดยังไง
แล้วเราก็ไม่ได้เอา pickaxe มาด้วยแหมทุบด้วยมือ
ไม่ไม่อันนั้นแหละอย่างที่บอกว่าเราผิดแล้วเราจะเราจะลงมาขุดไง
แล้วทำ redstone หลุดอีกแล้วนะออย
ลื่น ก็มันลื่นไง ลื่นปุ๊บมันคลิกซ้ายค้างแบบ
อ้าวตายบ้างแล้วกันเอ้ยไม่ตายเว้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตกเหรอ
ใช่แต่รองเท้าช่วยชีวิตเอาไว้
จริง ผมมันไม่มีอะไรเลยไงจีจี
ใช่
เต็งแมว
เอาแมวทำอะไรให้เหรอ
มันมันน้องเหมียวเหมียวอยู่บ้าน
โอเคตอนนี้รู้แล้ว อ่าเหรอตอนนี้รู้แล้วแหละว่าแมงมุมอ่ะอยู่ข้างในหนึ่งตัว
อืม
พร้อมกับซอมบี้ใช่
ได้ยินเสียงสินะ แล้วเมื่อกี้คุณเกิดเก็บของให้ผมยังครับ
หืม
เก็บของให้ผมยัง
ยังไม่ได้เก็บเลย
เมื่อกี้ ไม่ได้เก็บใช่ไหม
ยัง
ไปเก็บแบบ
รีบมาเก็บเลย
ไม่ไม่อยากวางน้ำอ่ะขี้เกียจ
เก็บยังเนี่ยระวังของหายอีก
ของ ของไม่อยู่แล้วเหรอ
ไม่รู้ตกที่ไหนไม่รู้เลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เคยว่าเราแบบจะมาเก็บแล้วของหายต่อหน้า มาช้าเพียงเสี้ยววินาที
ตาไหลจริงๆนั่นน่ะ เคยเหรอครับคุณเกอร์
เคย
เนี่ยว่าแล้วพูดมาอย่างนี้แสดงว่าเคยชัวร์
เผลอแป๊บเดียว ก็เคยดิ น้ำตาไหลอ่ะ
ๆปูโป่งเลยนะ
ใช่อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
เห็นแม่ชีอาบน้ำอยู่อาตมาก็เลยลองแอบดูอุ้ยเห็นอะไรก็ไม่รู้ใหญ่ใหญ่
อะไรอะใหญ่ๆเฮ้ยเสียงซอมบี้กำลังตายแมว
ไม่รู้สิ อัตตาก็มาเอ้ยอัตตาอัตตากมาอาตมาก็ไม่รู้แม่ชี อาตมาเดินไปอาตมากระโจนใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ยเป็นอะไรกันเฮ้ย
เฮ้ย เป็นเป็นคนที่หน้าตาดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องพูดอย่างนั้นด้วยอ่ะไม่เข้าใจเจอใช่สิ
มาเร็วมามาต่อ redstone เลยเร็ว เอ้ยมาต่อ cobblestone
กลางไปต่อกลางไปต่อ ให้เราวิ่งขึ้นไปใจเย็น
ทำไมต่อนี่เราจะปลดประจำการออยจริงๆเราจะต่อเองแล้ว
แป๊บนึงเสร็จใจเย็น
เราต่อแล้วเราไม่รอแล้ว
ๆเดี๋ยวเราวิ่งขึ้นไปใจเย็นๆเดี๋ยวจะโกใช่ไหมใจเย็นๆสิ
ให้ตายเถอะจอร์ด
ให้จะต่อ cobblestone ส่งไอ้ repeater ไม่ฉัน
เอาออยฮัลโหล
เดี๋ยว
bye bye
ไป กลับมานี่เลยนะ กำลังวิ่งอ้อมไปแป๊บนึง เหลือกี่ชั้นนะ
นะไม่รู้สิ
เหลืออีกชั้นหนึ่ง
เออ
คุณเกอร์อยู่เดี๋ยวนี้นะคุณเกอร์
เออเออหยุด
แล้วจะและ
<laughs>
จะตีหน้าเลย
ไป ไปทำต่อเลย แล้วท็อตก็ไม่ปัก อ๋อขอโทษเราทำเองนี่หว่า
เออ ปากก็ผิด
ไม่มันติด redstone
อ๋อโอเค
ยังไงมันก็ต้อง move ขึ้นไปข้างบนอยู่แล้ว
movement movement งั้นผม move เลยนะ move ขึ้นบนเลยแล้วกัน
เออ move ไปข้างบนเลย แต่ท็อตตรงนี้เกี่ยวอะไรด้วยล่ะเออ
โอ้เห็นซอมบี้แต่ไกลเลย
แต่ไกลเลยเหรอแล้วก็มันอยู่ในตึกนี้นะ
โอเคโอเค โอเค
เออ
โอเค โอเค
อืม
เออผิดหรือเปล่า ผิดหรือเปล่า
อีกกี่ชั้นเนี่ยอีกชั้นเดียวใช่ไหม
อีกหลายชั้น
อีกชั้นเดียว
ขนมชั้นอร่อยดีนะ
ไม่ไม่อร่อยไม่ชอบ
ผมชอบนะของหวาน
อ่ะแล้วแต่ ก็อย่างที่บอกนะฮะเราชอบทำงาน art art นะฮะ ก็คือต่อ redstone เป็นแบบขั้นแบบอย่างนี้นะครับเราจะเอา redstone lamp นะฮะมาทำเป็นไฟดิสโก้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับอนาคตไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวมารู้กัน
ดิสโก้ดิสโก้เทคเย่เย่
ชึบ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 
อนาคตจะสร้าง ไอ ซี เอ อยู่ใน Minecraft นะครับ
สร้างอะไรนะ อาร์ ซี เอ
ดิสโก้เทคไง
อ๋อ ไม่รู้จักคนนี้ไม่เคยไปฮือฮืออ่ะ
ไม่เคยไปเหมือนกันครับเด็กดีเด็กดี
อ๋อฮะจริงเหรอ
จริงจริงพูดไปงั้นแหละไม่เคยไปหรอก
จริงเหรอ
จริงจริงจริง
เด็กดีจริงอ่ะไม่เที่ยว
ให้เกรดลูกเสือเลยจริง
ไม่เที่ยวจริงเหรอ
ไม่จริงไม่จริงเอ้ยจริงจริง
เป็น <laughs>
อย่าให้พูดบ่อย
จีจีแล้วเดี๋ยวจีเอาไว้เดี๋ยวความจริงมันก็เปิดเผยเองอะ
เริ่มกลับคำแล้วเนี่ย เฮ้ยจริงๆไม่เคยไปอย่าพูดอย่างนั้นนานฟังว่าเลย
ไปหรือไม่ไป <laughs> จีทีเป็นไงระวังผิด
จบแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
พอพอพอโอเค
หมดแล้ว เย้
เย่อ้อย
เย้เย้โดดข้างล่างแบบเย้
หยุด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 ของในตัวมีเยอะไหม
เยอะ
โยนมาให้เราให้หมดแล้วออยลงไปดูข้างล่างว่าน้ำติดทุกชั้นหรือว่าดับทุกชั้นหรือยังไป
ได้เลยก็มีแค่พวกเนี้ยไอหินอันนึงแอกอันนึงฮอตอันนึงขนมปังไม่ให้เอาไปครึ่งก้อนพออ่ะเลยต้นเอาไปไอ้นี่เอาไปไอ้ครึ่งก้อนอ่ะโอเค
โอเคงั้นเราเจาะ
เจาะข้างล่างเลยจิ
เอ้ยหยุดหยุดหยุดเจาะตรงกลางเนี่ยแหละ
ไม่เอาเอาข้างๆ
อ่ะส่องดูดิ
ไม่เห็นเลยน้ำอ่ะ
อ่ะลงไปข้างล่างดิ
ไม่เห็นนะชั้นเดียวไม่ใช่เหรอ
หืม
ส่องดูก็รู้แล้ว น้ำอยู่ชั้นเดียวเนี่ยเออ เออว่ะชุบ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 
เป็นไง
โอ้สเกลโอ้สเกลยิงตูดช่วยด้วย
<laughs> สะใจ สะใจแป๊บ
รู้สึกเมื่อกี้ไม่เห็นน้ำชั้นหนึ่งอ่ะคุณเกอร์ชั้นบนสุดอ่ะมันติดอยู่อันเดียวเลย
อ๋อหอยหน่อยสิเราอยากฟันมั่งอ่ะ เออ
<laughs> รอก่อนไง
ขอขอเล่นเป็นขวัญตาหน่อยเถอะเออเออได้ เอ็กซ์ พี ไหมได้ เอ็กซ์ พี ด้วย ว้าย